การจัดหน่วย สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ตามอจยห้าสิบเอ็ดถึงสามศูนย์เก้าบรรจุอัตราลดหนึ่ง ประกอบด้วยหน่วยสัสดีอำเภอจำนวนเจ็ดอำเภอตามอจยห้าสิบเอ็ดถึงสามหนึ่งศูนย์บรรจุอัตราลดหนึ่ง การแบ่งมอบ เป็นหน่วยในอัตราของมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม โดยมีภารกิจดังนี้ หนึ่ง วางแผนอำนวยการประสานงานกำกับดูแลและดำเนินการพิจารณาเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารและกิจการสัสดีทั้งปวงซึ่งกำหนดไว้ในกฎหมายข้อบังคับระเบียบคำสั่งธรรมเนียมและบันทึกข้อตกลงที่เกี่ยวข้อง สอง มีหน้าที่ปกครองบังคับบัญชาและกำกับดูแลการปฏิบัติงานของหน่วยสัสดีอำเภอให้เป็นไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สถานภาพกำลังพลณปัจจุบันมีดังนี้ หนึ่ง นายทหารสัญญาบัตรแบ่งเป็น อัตราพันเอกหนึ่งอัตรา บรรจุจริงหนึ่งอัตรา อัตราพันโทสองอัตรา บรรจุจริงสองอัตรา อัตราพันตรีหกอัตรา ขาดอัตราทั้งหมดหกอัตรา และอัตราร้อยเอกเจ็ดอัตรา บรรจุจริงเจ็ดอัตรา โดยอัตราบรรจุจริงของนายทหารสัญญาบัตรคิดเป็น หกสิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สอง นายทหารประทวนแบ่งเป็น อัตราจ่าพิเศษนายทหารชำนาญงานหนึ่งอัตรา ขาดอัตราหนึ่งอัตรา อัตราจ่าสิบอัตรา บรรจุจริงสามอัตรา ขาดอัตราทั้งสิ้นเจ็ดอัตรา อัตราสิบเอกสิบสองอัตรา บรรจุจริงห้าอัตรา ขาดอัตราทั้งสิ้นเจ็ดอัตรา อัตราบรรจุจริงของนายทหารประทวนคิดเป็น สามสิบสี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ และอัตราบรรจุจริงทั้งสิ้นคิดเป็น สี่สิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
แววเสียงไก่ขันก็พลันรุ่งสางกลุ่มควันหมอกก็ค่อยจาง อรุณลางเริ่มแล้วรำไร วิหกหลากสี เริงร้องกูก้องแนวไพร ดังเหมือนสวรรค์อำ
สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินการรับตรวจจากคณะชุดตรวจหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โดยเป็นการตรวจสอบความเรียบร้อยของบัญชีก่อนการตรวจเลือกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผลการตรวจเป็นไปอย่างเรียบร้อย
โคดเขา ลำเนาไพรรอบนคร แมกไม้ดังม่านอำพร อีกบางอ่อนก็สวยวิไล ดอยกองมู
สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินการรับตรวจจากคณะชุดตรวจจเรกองทัพบกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นการตรวจบัญชีทั่วไปของสำนักงานณสำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผลการตรวจเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
คะนึงมิวายใครพบต้องเพ้อฝันใฝ่ ถึงสามวัยเมืองในหมอก
สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินการเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ กรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในห้วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์การรับสมัครในพื้นที่ให้ประชาชนในพื้นที่และผู้ที่สนใจสมัครได้รับทราบ และแจ้งให้หน่วยสัสดีอำเภอในพื้นที่ดำเนินการประชาสัมพันธ์รวมกับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนตามสถานที่ต่างๆที่เหมาะสม เช่นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้ช่วยในการประชาสัมพันธ์ และให้สัสดีอำเภออำนวยความสะดวก ในการรับสมัครแก่ผู้ที่มีความสนใจสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ และในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับอนุมัติให้จัดสถานที่คัดเลือกจำนวนสองหน่วยณที่ว่าการอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน โดยมีผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดเป็นประธานในการคัดเลือกประจำหน่วย และที่ว่าการอำเภอแม่เสรียง โดยมีผู้บังคับกองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดเป็นประธานในการคัดเลือกประจำหน่วย ซึ่งมีผลการรับสมัครและการคัดเลือกตัวดังนี้ จำนวนผู้สมัครรวมทั้งจังหวัด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นาย เลือกหน่วยทหารในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นาย เลือกหน่วยอื่นๆ ยี่สิบสี่ นาย และการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ กรณีพิเศษ ด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้คาดว่าจะมีผู้สนใจที่จะสมัครเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน
อยู่ตามประสาป่าดอนไม่อาทรทุกร้อนใดๆ
สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ หนึ่ง ถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมียอดขอเรียกรวมทั้งจังหวัด สามร้อยหกสิบสอง นาย มีผู้ที่ร้องขอเข้ากองประจำการรวม สองร้อยหนึ่ง นาย และส่งคนหลีกเลี่ยงขัดขืนจำนวน สาม นายเหลือจับสลากแดงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นาย จะเห็นได้ว่ามียอดร้องขอทั้งจังหวัดเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีผู้ร้องขอเข้ากองประจำการเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออำเภอขุนยวม ซึ่งหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้มอบโล่รางวัล พร้อมเกียรติบัตร ให้แก่สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอน และหน่วยสัสดีอำเภอขุนยวม โดยมีสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยผู้ช่วยสัสดีอำเภอขุนยวมเข้ารับโล่รางวัลและเกียรติบัตรเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน และสำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดคณะกรรมการตรวจเลือก กรรมการสัสดีจังหวัด สนับสนุนการตรวจเลือกในพื้นที่จังหวัดตากจำนวนหนึ่งชุด ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
วิหกหลากสี เริงร้องกูก้องแนว
สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินการส่งทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่ง หกสิบแปด โดยแบ่งหน่วยดำเนินกรรมวิธีรับส่งผู้ที่ถูกเข้ากองประจำการจากตำบลนัดหมายมายังตำบลขึ้นทะเบียนกองประจำการเป็นสองหน่วยได้แก่ หนึ่ง ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน สอง หอประชุมอำเภอแม่เสรียง โดยมียอดที่ต้องส่งเข้ากองประจำการครบทุกอำเภอรวมทั้งจังหวัดจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามสิบเก้านาย การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ดังม่านอัมพร อีกบางอ่อนก็สวยวิไล
สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินการรับตรวจบัญชีหลังการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคณะชุดตรวจจากฝ่ายสรรพกำลังมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอปาย การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ใครพบต้องเพ้อฝันใฝ่ ถึงสามวัย
สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อฝึกวิชาทหารตามคำสั่งของหน่วยเรียกพลคือมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม โดยแบ่งเป็นสองห้วงการเรียกห้วงแรกเรียกให้กับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ด มีกำหนด เก้า วันตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หก นายแยกเป็น สิบตรีกองประจำการกองหนุนจำนวนหนึ่งนาย พลทหารกองหนุนห้านาย โดยมีผู้ขาดการเรียกพลจำนวนหนึ่งนายคือทหารกองหนุนของอำเภอแม่ลายน้อยซึ่งในตอนนี้อยู่ระหว่างส่งดำเนินคดี ห่วงที่สองเรียกกำลังพลสำรองเพื่อฝึกวิชาทหารให้กับกองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดมีกำหนด เก้า วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสอง นายแยกเป็น นายทหารสัญญาบัตรกองหนุนจำนวนหนึ่งนาย นายทหารประทวนกองหนุนจำนวน สิบเอ็ด นาย เรียกได้ครบตามจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง นาย สำนักงานสัสดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดกำลังพลช่วยราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมี นายทหารสัญญาบัตรจำนวนห้านาย นายทหารประทวนจำนวนสี่นาย โดยปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายจากรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เช่นเข้าร่วมพิธีการเปิดฝึกอบรม ร่วมเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมตามโครงการ และเป็นตัวแทนร่วมพิธีต่างๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนตามที่ได้รับมอบหมาย
แม่ฮ่องสอน อยู่ตามประสาป่าดอนไม่